สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Ultra Clicker Simulator นะครับแง่เป็นแบบ Simulator นะ โดยตอนนี้นะครับก็ ยังอยู่ <laughs> จริงแบบนี้มันก็เพิ่งอัปเดตมาสามชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับเพิ่งอัปเดตมาเลย สร้างมาวันที่สาม ทุยสร้างมาวันที่สิบสามเดือนสามนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ ก็เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป อ่าเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับก็ตอนนี้มามันก็คูณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านอยู่ด้วยนะครับ อ๋อถ้าเผื่อใครจะไม่รู้นะครับตอนนี้มันเหมือนกับว่าจะมีการ์ดจอใหม่ออกมาแล้วนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับซึ่ง แน่นอนว่ากูไม่มีปัญญาซื้อทุยแน่นอนว่าผมไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆนะครับ อ่าทุกคน ก็ผมขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ช่องผมนะจะเป็นช่องสำหรับสายฟรีนะครับ อ่าจริงๆที่จริงๆผมพูดแล้วเป็นสายฟรี ผมไม่มีตังค์เติม เออแล้วแล้วพอผมผมไม่มีตังค์เติมใช่ไหมมันก็กลายเป็นสายฟรีไงเออ แล้วช่องช่องอื่นเขาจะลงทุนจ่ายตังค์นะช่องกูไม่อะกูไม่มีตังค์ อ่า นี่นะจะมีใส่โค้ดด้วยนะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะทุกคน อ่าเมื่อกี้นะผมลืมกดอัดเลยเพราะผมกดอัดผมก็กดเพลินไปหน่อยนะ ได้มายี่สิบ billion เลยนะ แต่เอาเป็นว่าผมเล่นแล้วกันนะเออ ก็ จริงๆก็คงเหมือนกันนะเป็นเลเซอร์ทั่วไปนะก็กด คลิกคลิกคลิก ไปเรื่อยๆนะนี่ยังไม่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบล้านนะ อันนี้จะเป็นผลคลิกใช่ไหม กล่องเป็นรางวัล รายนาที ใช่เป็นรางวัลรายนาทีนะ อันนี้คือ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยถูกมาก ไม่เฮ้ยไม่ถึงหนึ่งร้อย Robux นะครับ เฮ้ย โอ้ กูไม่มีตังค์ เหี้ยขนาดเอาก็คุยยังไม่มีเงินซื้อเลยนะ ยี่สิบเก้า Robux เนี่ยผมมีอยู่แค่สิบสอง Robux เองอ่ะ อ่า ที่ผมเอาเงินไปเติมวัน อ่าแต่ว่าผมยังไม่เติมเร็วๆนี้แล้วกันครับ Music ปิดไป พอปิด music ปุ๊บก็เพิ่มเสียงให้เต็มเลย มีให้เทท่ากดคลิก pop up คลิก pop up นี่คือการกด โอเคไม่คือแล้วนะ นี่เป็นแต่นะครับ โอเคโอเคนี่เป็นสัตว์เลี้ยงครับโอ้โหใส่ได้ห้าตัวเลยเหรอ นี่เหรอ นี่คือ ที่ใส่โค้ดนะ ผมจำผมจะได้คนเดียวอาทีสี่ศูนย์เก้าศูนย์ครับ redeem โอ้โห สี่ร้อย million เร็ว แล้วก็ Chainsaw Man ใช่ไหม Chainsaw Man ฮัลโหล โอ้โหอู้การ์ดจอ นี่ทุกคนได้การ์ดจอไปเลยเหรอแต่โค้ดไปเราเราไม่ได้เราไม่ได้ได้แค่ อ่าปุ่มที่ครับเราได้การ์ดจอด้วยเหรอเฮ้ย สิบ เอส เอ็กซ์ ถือว่าเยอะมากนะ ว้าว นี่ปุ่ม rebirth ใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้มันคูณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านอยู่ครับบวกกับที่ผมมี อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์นะ นี่มันแบบสำหรับสายฟรีดีดี เฮ้ยเป็น เอส พี แล้วเหรอ อ๋อยิ่งกด rebirth มันยิ่งเพิ่มด้วย อ๋อถ้าเดี๋ยวเอาไว้แค่เดี๋ยวเรื่อง rebirth แค่โอ้โหสี่ร้อยหนึ่ง ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดกันก่อนนะ rebirth อันนี้มันเป็น real time มาก่อนแต่ทำไมไม่โหลดวะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะ สิบเก้า Robux limited นะครับ อันนี้แน่นอนโซนิก สิบเก้า Robux limited เหมือนกัน อันนี้เป็น exclusive นะครับ อัปเกรดมีอะไร อ๋อ speed กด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  what นี่เลย เฮ้ยมันจะแพงเกินไปแล้ว มันมีอะไรบ้าง auto screen มันจะช้ากว่า Free Fire นะแต่มันกูกดมาได้อยู่แล้ว ใช่ไหม ผมนี้กระโดดสูงขึ้นนะ เมื่อกี้จากหนึ่งร้อยนะเป็นหกร้อยจากหกร้อยเป็น สามพันหกจากสามพันหกเป็น สองหมื่นหนึ่งจากสองหมื่นหนึ่ง แสนสอง อย่าแพงเกิน กด refresh ไปปึ้ง เป็นหน้าไม่แหลกหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ช่วยเหี้ยเลย ไม่ช่วยอยู่นิดนิดหน่อยนะ นิดหน่อยเท่านั้นนะ เรื่องความเร็วเลยทุกคน โอเคร้านร้านดีได้ไหมนะ อาจจะ แพงเกิน ทุกคนมันแพงมาก ใช่ไม่ได้เลย คิว เอ็น นะ ชื่อมันเยอะแค่ไหน แต่สิ่งผมรู้แน่ๆคือมันเยอะกว่าเด็กจีแล้ว นี่ประตูวาร์ปนะครับ อะไรวันนี้อ่ะ เก้าเก้า What the fuck ผมแค่สองแสนนี้ แรกแรกแรก แป๊บนะครับผม นี่คือต่ำสุดแล้วนะฮะยี่สิบห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมุนเล่นดูก่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ Uncommon เดี๋ยวผมลองเปิดให้ได้ระดับแรกกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ระดับแรกมาเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวไปเลยรอนะเฮ้ยได้แล้ว ผมกำว่าจะเปิด ผมกำว่าจะเปิดแล้วค่อยขายนะเหี้ยเปิดได้เฉย อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่ากับการ์ดจอนะ นี่มันสามศูนย์เก้าศูนย์นี่หว่า โอเค โอ้โห ไอ้เหี้ย ทุกคนมันแพงมาก แต่ละอย่างนะ เดี๋ยวผมขอปั๊ม rebirth ไปสักแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กดมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับได้มาสามสิบเอ็ดล้าน gem เลยนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกัน มาดูกันนะครับว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โห ผมว่าไม่พอ เดี๋ยวผมจะอัพ rebirth ไปนะฮะ เหี้ยคือไม่แพงมากนะ อยู่ได้มาสองหมื่นห้า rebirth ได้หรอ ยี่ผมเพิ่ง rebirth ไปแค่สามสองเองอะ ไม่เยอะเท่าไหร่เลยอะ คือมันเอาเข้าอย่างต่ำยี่ห้า เอส เอ็ก เลยเหรอ rebirth อะ มันเยอะไปไหม ไม่ใช่อะไร สตาร์วาครับเป็น Rainbow Friends นะฮะ แล้วเนี่ย rainbow ที่อะไรอย่างสามสิบเก้า Robux นะ มันไม่ได้เหรอ ส่วนใหญ่คือแบบนี้ไม่จะใช้ Robux ทั้งนั้นเลยเหรอ จริงๆนะเว้ยส่วนใหญ่แบบไม่จะใช้แต่ Robux นะฮะ อืม ที่สำหรับแผ่นซีมันก็ เออไม่เล่นยากอยู่แล้ว มี auto rebirth ไอ้เหี้ยเกมแพ้มี auto rebirth นะ กูจับไปเลย ไม่ใส่อะไร ทุกคนเชื่อไหม Roblox ชัวร์ ไปไปดู ไม่ใช่ Robux แต่ไม่แพงชิบหาย อะไรอ่ะ คิว เอ็น นี่มันเท่าไหร่อ่ะ สุ่มได้ปะ เฮ้ยสุ่มได้ What เฮ้ยทุกคนมีใครรู้ไหม คิว เอ็น มันเท่าไหร่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คิว เอ็น เหรอ อ๋อใช่ โค้ดมันเยอะกว่า คิว เอ็น นี่หว่า กูหลอนอะไรวะ <coughs> คือผมขอตัวเปิด เดี๋ยวผมขอตัวเปิดไข่สักครู่นึงนะเดี๋ยวถ้าได้ตัวดีๆแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งนะ โอเคมา ก็ผมเต็ม จริงๆเมื่อกี้ผมก็ลบไปแล้วแหละ ผมก็ตัวเก่านะโอเค อันนี้ก็เป็นการ์ดจอผมยังอยู่เหมือนกันนะ นี่นะ สไลด์ที่เราได้มานะครับจะมี ไอ้ที่นี่นะครับไอ้ที่นี่แล้วก็ไอ้ที่นี่นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักตัวใน Rainbow Friends นะจริงๆผมรู้จักแค่บางตัว นี่ไม่ชื่อไวปะ ผมไม่รู้แต่ผมจะเล่นตามสีมันนี่ blue นี่ black นี่ white นี่ pink นี่ ผมเพิ่มแล้วกันเลยช่างแม่ง นี่ blue นี่ blue อัปเกรดแล้วกันเออ blue evolution blue evolution ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราไปดูสัญลักษณ์กันนะครับ เอ้ยไม่ใช่นี้ดิ อันนี้นะครับจะเป็นอ่า black นะครับ นี่ black นะครับ โอเค ตอนนี้ผมสามารถอัปเกรดได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า คูณเก้าร้อย คิว ไอ แล้วก็เตรียมคูณเก้าร้อย คิว เอ ถือว่าเยอะชิบหายเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไป อีโวดูกันผมมีหกตัวนะ เป็นโกลเด้นครับนี่โกนี่โกนี่โก เรียกเป็นสีที่อะไรนับแม่งจากเรนโบว์ โอเคนะครับตอนนี้เราเราทำ black นะครับกลายเป็น rainbow แล้วเดี๋ยวจะทวิเดี๋ยวเดี๋ยวทวิเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า R มันจะคูณเท่าไหร่นะมีเก้าเจ้านะ สิบ เอส เอ็กซ์ นะครับกับคูณสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเกมถือว่าน้อยชิบหายนะครับเดี๋ยวเราดูกัน หนึ่งจุดแปด เอส เอ็กซ์ กับ หนึ่งจุดแปด คิว ไอ ถือว่าเยอะมากนะฮะ โอเคผมกดใช้แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมา อีโวตัวของบูกันนะครับ อ่า อ่าโดยปกติครับจะคูณที่ห้าร้อย คิว ไอ กับคูณห้าร้อย คิว เอ นะครับไปเดี๋ยวเราไป อีโวกัน ผมมีตั้งยี่สิบแปดตัว โอเคผม อีโวไปแล้วนะ หายอ๋อนี่ไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หนึ่ง เอส เอ็กซ์ กับหนึ่ง คิว ไอ ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ใช่นี่ อ๋อ มันแค่ห่างจากแค่แปดร้อย คิว เอ แปดร้อย คิว เอ ก็ถือว่าเยอะนะ โอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันดีกว่านะครับ ที่สีขาวนะครับคูณธรรมดาอยู่ที่เจ็ดร้อย คิว ไอ กับเจ็ดร้อย คิว เอ นะครับ ไปเดี๋ยวเรา อีโวกันผมมีเก้าตัวนะ โอเคผม อีโว ไปแล้วแบบ golden แล้วนะเดี๋ยวเราไปดู status กันครับ หนึ่งจุดสี่ เอส เอ็กซ์ กับ หนึ่งจุดสี่ คิว ไอ ถือว่าเยอะใช้ได้นะ คิวเลย โอเคเดี๋ยวผมขอตัว อีโว เจ้าบูสักครู่นะครับไป ทุกคนครับตัวเห็นอะไรไหมครับ ปุ่มนี้ครับ ผมเกิดความสงสัยว่ามันสามารถกดได้ไหม เฮ้ยกดได้เป็น toxic มันกลายเป็น blue บู อ่ะ อะไรจะจะเรามาดู status ก่อนนะนี่กันนะ status ตอนเป็น golden นะครับ หนึ่ง เอส เอ็กซ์ กับ หนึ่ง คิว ไอ นะครับ พอผมอีโว เป็น toxic อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะหนึ่งสองสามคะแนน หูสอง เอส เอ็กซ์ กับสอง คิว ไอ นะครับ ถือว่าเทียบถือว่าเกือบถือว่าใกล้เคียงกับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ เผื่อมันดีกว่าตัวของ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับตัวของ อาร์ ที เอ็กซ์ มันดีเฉพาะไอ้คลิกนะครับแต่ว่าตัวเจมไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าเยี่ยมนะถือว่าเยี่ยม ใส่ดีตัวนี้บ้าง เดี๋ยวผมใส่ที่นี่ไปแล้วกัน โอเค นี่นะครับจะมีอ่าการ์ดจอตัวหนึ่งนะครับ ก็ที่เหลือจะเป็นพวกนี้ครับ นี่ สามารถอีโวไปได้อีกขั้นนึงเฮ้ยมันอีโวไปได้อีกเหรอ อ๋อไม่ได้แล้วครับมัน max แล้ว คือถือว่าช่างมาแล้ว เดี๋ยวลอง อะไรผมกด rebirth ก่อนนะ ร้อยสี่สิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ ไอเยอะมากเดี๋ยวเรากดคลิกอีกครั้ง ห้า โอ ซี เลย ห้า โอ ซี ดีดีนี่เลย เยอะมากนะ แต่พับหนึ่งเนี่ยจะเอาจะล่อจะล่อเป็นที่แสน เดี๋ยวเรามาอัพนี่กันก่อนมาดูกันว่าผมจะ ยี่สิบห้าขั้นถือว่าเยอะแล้ว มากระโดดกัน สปีดนะ คิดไม่แบบรัวๆ ใช่ไหม อุ้ย มันไม่เห็นได้ชัดเลยนะเราจะลองกดดู เอาดีแต่ว่า ดีว่ามันเยอะขึ้น กด rebirth อีกครั้งโอ้ สิบ billion แล้วนะห้าสิบห้า โอ ซี โอเค แล้วเดี๋ยวผมไปอัพ อาร์ ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part ที่สองครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ คลิปหน้าใครอยากให้ผมเปิดกล้องก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ